อย่างมาบันดอนแล้วเห็นอย่าง
มันแม่มันแม่
วันแม่นี่มันเลยวันแม่มาเป็นสิบวันละดีเลยเหรอ
ลืมดีเลยอยู่ดีเลยอยู่
<laughs> แล้วเห็นจังไหน
ให้เราจับสลากเอาหนึ่งหกสอง
อ่า
ห้าสาม
อ่ะพับก่อนเร็วๆพับ
อืมพับพับไปเลยเราจับเอาพับเอามือเปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพับพับพับ เสร็จแล้วเดี๋ยวรอพ่อมีนมา <laughs> อ่ะไปเลย
ไปให้แม่เทาก่อน เขียดจมเขียด จับก่อน
มีกูอันอี
มีควันอันเดียวแม่เอาละอัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพอกันมันเป็นอันจะได้อ่ะอันหน่อยนะพี่เวจับให้ยายเลย
อ่ะพี่เวจับให้คุณยาย
อ่ะพี่เวจับมาจับมาให้คุณยาย
อ่ะฝากไว้เอาคุณยายหนึ่งอัน
พี่เวจับมา
ออกจากปากพร้อมเออมีการออกจากปากมีการท้อนพร้อมอันหนึ่งอันนะคะลูกค่ะ
เอาดีๆนะคะ
โอเคหนึ่งอันโอเคค่ะหนึ่งอันหนึ่งอัน
เอาหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอัน เอาหนึ่งอันเอาไหน
เอาหนึ่งอันนะอันนี้อ่าโอเค
แบ่งกัน ไปแบ่งกันหมดนะ
เอาไหนคุณแม่เอานี้นะอันนี้อยู่กับคุณแม่นะอ่าเปิดอ่ะ
อืม
เอาไหนเอาไหน
พี่เวเปิดพี่เวเปิดก่อน
อันนั้นของพี่เวพี่เวเปิดสิ
อ่าให้เปิดก่อน
แฮนแฮนแฮน
เปิดเห็น
ของพี่เวได้ สองพัน เย้ไหนของคุณยายได้เท่าไหร่
พันเดียวอย่างนี้
หนึ่งพัน
รวมเป็นสามพัน
ไหนป๊าป้าลองจับสิให้ป๊าป้าด้วยให้ป๊าป้าด้วยป๊าป้าลองจับสิ
อ่ะประจับอันนี้นะ
รวมเป็นสามพันใช่ไหมคะพี่เว
พันห้าพี่ไปได้สามพันบาทสามพันเหรียญใช่
สามพันอยู่นี่นะอยู่นี่นะเดี๋ยวว่าไม่ใส่นะเดี๋ยวว่าไม่ใส่นะ
เอาพี่เว
อันนี้ของใครคะ ให้เดี๋ยวเดี๋ยวนะอ่ะให้คุณยายอันไหน อ่ะให้คุณยายอันไหน อ่ะให้คุณยายอันไหน ไม่หยิบหยิบก่อนให้คุณยายอันไหน อ่ะให้คุณยายอันไหนให้คุณยายอันไหน ให้คุณยายอันไหน อ่ะได้นั่น ให้สามพันค่ะ
สามพัน
โอเคป๊าป้าโอนเลยเข้าหรือยังเข้าหรือยัง
เข้าแล้วจ้า
โอเคค่ะเข้าแล้วนะโอนแล้วนะ
เข้าแล้วจ้า
น่ะยิ้มได้ละ <laughs>